สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพรสวรรค์ชาแนลนะคะ เมนูของพวกเราในวันหยุดนะคะ ขอนำเสนอย่างชีสนะคะ ก็จะมีพวกหอมนะคะ หัวหอมใหญ่นะคะ กุ้ง สลามี่นะคะ แล้วก็แฮมนะคะ ก็จะมีชีสนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกดองนะคะ แครอทกับมะเขือเทศก็เอาไว้กินเฉยๆนะคะ ไม่ได้ย่างไปด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังรอมันฝรั่งอยู่นะคะ มันฝรั่งกำลังนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ได้แล้วนะคะ ระหว่างรอมันฝรั่งเราก็มาย่างรอนะคะ ก็ใส่แฮมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แฮมแล้วก็สลามี่ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแฮม แฮมดิบนะคะ หั่นลูกเต๋านะคะ แล้วก็สลามี่ตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้งตัวเล็ก แล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ตามด้วยชีสนะคะ เอาวางข้างบนนะคะ แล้วก็ย่างเลย ของแฟนนะคะ อันนี้เขาก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> ฝรั่งกิน จะแล้วแต่คนชอบกินนะคะ บางคนก็ใส่กุ้ง ใส่สลามี่ หอม นี่นะคะ ใกล้จะได้แล้ว เราต้องให้เหลืองๆนะคะ หน้าหนาวเราก็จะพากันกินแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะคะ ของลูกสาว ลุบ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 เลย ได้แล้วนะคะ นี่ เหลืองแล้ว ก็จะกินกับมันฝรั่งนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ มาค่ะ มากินด้วยกัน หัวเหรอ เหลืองละ ย่างไปเรื่อยก็กินไปเรื่อยนะคะ ย่างกินร้อนๆ อร่อย แครอทกับแกล้ม <laughs> วันหยุดของพวกเราก็จะประมาณนี้ พอแล้ว
Aber du hast noch Käse, du musst noch essen. Ist doch ein thailändisches Essen. Guck mal, das kann man sich Zeit lassen.
อันนี้จะเป็นชีสนะคะสำหรับย่างนะคะ อันนี้ก็เหลืองแล้วเนี่ย <laughs> ของลูกสาว
Sieht man nicht.
พอละลูกสาวก็พอ
Haben noch eine. Ich habe 5 Stück gegessen.
แล้วคนละอัน หนาวๆแบบนี้ก็จะหาแต่แนวย่าง หาแนวร้อนๆนะคะ แนวย่าง กินเนื้อย่างมั่ง ย่างชีสมั่ง ตังค์
Oh ja, mit Jalapeno sehr scharf.
Ja.
Oh, ich musste auch essen, aber vergessen.
Dann mach dir noch ein Pfännchen.
Soll ich dir geben?
Voll.
Ja, ich gebe dir auch keinen Jalapeno da.
Echt scharf.
พริก อ๋อมันก็เรียกพริก เรียกอะไร
Prik.
อ๋อก็พริก เขาเรียกว่าอะไร
Prik.
พริก
Prik. Pik.
พริกภาษาโคราชพริก
Ja, wir sind doch Kolat.
ภาษาโคราชวันละคำพริก
Hab auch noch ein Pfännchen drin.
พริกเม็ดใหญ่นะคะ เผ็ดมาก
Pfannkuchen mit Creme fraiche.
Flammkuchen.
Flamm.
จะหาเรื่องทำกินกันอีกแล้ว อิ่มอิ่มอิ่ม
So, nächste Woche könnten wir dann Junggang Gong machen.
Ja.
Sehr lecker, Salvana. Gut gekocht.
Immer noch
Ne, aber die Kartoffeln müssen jetzt wirklich bald alle weg. Ich hab sie mal alle entkeimt.
Kartoffelpuffer.
Mit den Mini-Dingern. Weißt du, wie lange ich da in der Küche stehe, um die klein zu schroten? Für Kartoffelpuffer brauche ich solche Kartoffeln. Muss ich erst welche kaufen.
Mm.
Nee, ich mach die Woche, wie gesagt, einmal Sahnehering mit Pellkartoffeln. Hat's geschmeckt?
Mm.
Dieses schweizerische Gericht.
Mhm. Nein.
อิ่มแล้วค่ะทุกคน
Sauber Sache, so Raclette. Sauber Sache. War ein guter Kauf. Ich sag nächstes Mal noch ein bisschen oben auf dem heißen Stein, ein bisschen Steak brutzeln.
Ja. Ich muss nicht mal reden.
Hm? Saft mehr, Saft ist alt.
อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็ไม่หิว
So. Bisschen Pause, Schatz, und so gegen 2:30 dann eine Runde, ja? Eine Runde Hundefutter holen. Aber mit Gummistiefeln. Ich laufe mit Gummistiefeln. Das habe ich wieder nasse Füße.
แฟนบอกว่าถึง 2:30เดี๋ยวออกไปเดินนะคะ แล้วก็จะไปหาต้นไม้ใบหญ้าให้กระต่ายนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย